ทำไมมันสำปะหลังไทยถึงราคาตก ทุกวันนี้เกษตรกรหลายคนปลูกมันทั้งปี แต่พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว กลับได้ราคาแค่ 1-2 บาทกว่าต่อกิโล ทั้งที่ต้นทุนปุ๋ย ค่าแรงค่าน้ำมัน เพิ่มขึ้นทุกปี แล้วทำไมราคามันยังตก มาดูกัน 1. มันจากเพื่อนบ้าน ทะลักเข้าไทย ตอนนี้โรงงานไทยไม่ได้รับแต่มันในประเทศ แต่ยังมีมันจากกัมพูชาและลาว ทะลักเข้ามาเต็มด่าน ของจากเขมรราคาถูกกว่า แต่เข้ามาเยอะจนของไทยล้นตลาด สุดท้ายราคามันไทยก็ถูกลงโดยปริยาย 2. ลูกค้าหลักจีนซื้อน้อยลง จีนคือผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดของไทย เมื่อเศรษฐกิจเขาชะลอ โรงงานแป้งมันก็ชะลอตาม ความต้องการลดของเหลือในตลาดเยอะราคาตก 3. โรงงานผลิตมากแต่ขายยาก หลายโรงงานเร่งรับซื้อมันช่วงเก็บเกี่ยว แต่พอผลิตเสร็จกลับส่งออกไม่ทัน ยิ่งค่าขนส่งและค่าแรงแพง ทำให้โรงงานต้องกดราคารับซื้อ ไทยส่งมันไปขายที่ไหน ตลาดหลักคือ 1. จีนซื้อทั้งหัวมันมันเส้นและแป้ง 2. มาเลเซีย 3. ลาว บางส่วนซื้อแป้งมันกลับไป 4. สหรัฐและอีกหลายประเทศในเอเชีย จะทำยังไงให้ราคากลับมาดีขึ้น 1. คุมของนำเข้าให้เข้ม ต้องคัดกรองของจากเพื่อนบ้าน ไม่ให้ของราคาถูกคุณภาพต่ำเข้ามากดตลาด 2. ปลูกมันคุณภาพดี เลือกพันธุ์แป้งสูง ปลูกในดินดีใส่ปุ๋ยถูกสูตร ของดีโรงงานแย่งซื้อ 3. รวมกลุ่มเกษตรกรต่อรองราคา ตั้งสหกรณ์รวมกันขาย รวมกันแปรรูปจะมีอำนาจมากกว่า 4. เพิ่มมูลค่าแปรรูปเอง ถ้าทำแป้งมันหรือสินค้ามูลค่าสูง ราคาจะไม่ถูกกดเหมือนขายหัวมันสด 5. ภาครัฐต้องดูแลราคาอย่างต่อเนื่อง มีระบบประกันรายได้ และข้อมูลตลาดแบบเรียลไทม์ แล้วพี่ๆคิดว่าเหตุใด มันสำปะหลังไทยถึงราคาถูก คอมเมนต์มาได้นะครับ